นอนกัดฟัน ฟันแตกอันตรายมาก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานอนกัดฟัน คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้เพราะความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับคลิปนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะเคย รู้สึกว่าตัวเองนอนกัดฟันใช่ไหมครับ การนอนกัดฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่หมอฟันทุกคนกลัวเพราะว่าต่อให้เรานะครับแรงกัดของคนเราเนี่ยมันเยอะแค่ไหนถ้าเรา ยังมีสติอยู่เวลาเราเคี้ยวข้าวอ่ะถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมครับเราฟันกัดกัน กัดให้แรงที่สุดเลยนะให้บดขยี้ คนเราจะมีความรู้สึกกลัวความเจ็บปวดเพราะเรากัด ตอนเรายังมีสติแล้วกัดแล้ว โอกาสที่จะกัดตั้งใจกัดให้มันฟันมันแตกเนี่ยยากมากนะครับหรือฟันสึกก็ยากมากเช่นกันเว้นเสียแต่ตอนที่เรามีพฤติกรรมการกินอาหารที่ แข็งเหนียวเปรี้ยวพวกนี้ก็อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่ตอนที่เรายังมีสติตอนเคี้ยวอะไรเงี้ย จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ เกิดจากฟันสึกจะค่อยๆเป็นนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลากัดแรงมากๆถ้าเรารู้สึกเจ็บเนี่ยเรา กลไกอัตโนมัติของร่างกายจะหยุดเองถูกไหมครับกัดจนฟันสึกเนี่ยยากมากเพราะฉะนั้น สิ่งที่หมอฟันกลัวนะครับ ที่ทำให้ฟันแตกได้นะครับที่ไม่ใช่อุบัติเหตุแบบเราเผลอไปกัดข้าวมีเม็ดกรวดอะไรเงี้ยอันนี้คืออุบัติเหตุเนาะต้องแยกให้ออกแต่ถ้าเรานอนกัดฟันคือเราไม่รู้ตัวเราหลับอยู่ หลับตาปุ๊บหลับปุ๊บแล้วเราก็มีภาวะการเครียดเกิดขึ้นกล้ามเนื้อมีการเกร็งเราก็จะกัด เหมือนที่ใครอาจจะมีเพื่อนที่นอนแล้วกัดฟันดังกรอดกรอดกรอดใช่ไหมครับจะได้ยินเสียงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแบบนั้นนะคือสิ่งที่หมอฟันทุกคนกลัวเพราะว่าเป็นแรงพลังทำลายล้างที่สูงมากเพราะคนไข้ทำโดยไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือฟันร้าวฟันสึกมากๆฟันสึกเป็นเขียงเลยนะฟันแบนมากนะครับบางทีก็มีฟันแตกเลยในวันนั้นก็มีหรือบางทีร้าวตอนนอนแล้วพอตื่นมามันจะปวดกรามแล้วบางทีก็ไปเคี้ยวอีกนิดนึงก็แตกเลยเพราะฉะนั้น การนอนกัดฟันสำหรับหมอฟันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานอนกัดฟันหรือเปล่านะครับโดยปกตินะถ้าเรานอนกัดฟันก็จะเกิดจากภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับหรือถามคนที่นอนกับเราเช่นคู่สามีภรรยาลูกสาวลูกชายคนที่รู้ว่าเพื่อนเราก็ได้ว่าเรานอนเนี่ยเรานอนกัดฟันไหมแต่ภาวะการนอนกัดฟันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเพื่อนเราหรือคนที่นอนกับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตทันเขาหลับก่อนเราก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือการนอนกัดฟันถ้าเราจะสังเกตตัวเองนะครับ ง่ายที่สุดก็คือถามคนที่นอนกับเราหรือบางทีเราจะมีภาวะการที่ตื่นขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกเมื่อยปวดเมื่อยกรามขากรรไกรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสังเกตตัวเองได้ แล้วสิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้บางทีมันสังเกตแล้วเราไม่รู้ตัวมีไหมมีครับวันนี้พี่หมอจะ มานำเสนอนะครับ แล้วก็วิธีการป้องกัน ถ้าเรานอนกัดฟันเนี่ยตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ เป็นเขาเรียกว่า Bite Block Checker นี่อันนี้มันจะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่านอนกัดฟันไม่กัดฟันใช่ไหมครับ แล้วจะทำ night guard ไปใส่เลย บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคไหมอ่ะมันหนา เพราะว่าเนี่ยคือ night guard อย่างนิ่มนะ อันนี้ใส่สบายแต่มันก็จะยังหนา แต่เนี่ยคือ Bite Block Checker คือมันจะบางเป็นฟิล์มเลย เดี๋ยวให้ดูเนาะมันบางมาก พอมันบางอย่างเงี้ยเนี่ย พอมันบางเป็นฟิล์มเหมือนพอเราใส่ไปเนี่ย เวลาเรานอนเราก็จะสบาย อันนี้เนี่ย คุณหมอหรือพี่หมอโชคเนี่ยจะทำให้คนไข้ใส่หลังมีการบูรณะฟันไม่ว่าจะเป็นวีเนียร์หรือใครที่สนใจสุขภาพฟัน แล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวเองนอนกัดฟันไหม ให้ใส่ตัวนี้ตอนนอนประมาณ 1-2 สัปดาห์ เพื่อดูว่าไอ้ฟิล์มอันเนี้ยมันมีการขาดไหมเพราะมันใส่สบายมากมันบางมากใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากัด ปุ๊บฟิล์มตรงนี้มันจะขาดเลยพอขาดปุ๊บเราก็จะรู้ตัวแล้วว่าเรานอนกัดฟันหรือเปล่า เมื่อเรารู้ตัวว่าเรานอนกัดฟันนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือมาหาคุณหมอแล้วเอาอันเนี้ยมาให้ พี่หมอก็ทำอันนี้ให้คนไข้แหละ คนไข้กัดขาดปุ๊บอ้าวแสดงว่าเราเนี่ยเริ่มมีภาวะการนอนกัดฟัน พี่หมอก็จะตรวจเสร็จปุ๊บขาดตรงไหนยังไงเราก็จะดูฟันการสบฟันฟันมีปัญหาไหม หลังจากนั้นนะครับ การทำ night guard ก็เป็นเรื่องจำเป็น night guard สมัยนี้ดีมากนะครับ พูดง่ายๆเวลาพี่หมออธิบายคนไข้ก็จะมีอย่างนุ่มกับอย่างแข็งนะครับ แต่เทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยเราสามารถเอาอย่างนุ่มกับอย่างแข็งมารวมกันได้ด้วยนะครับ คือแบบนี้ตัวนุ่มเนี่ยข้อดีก็คือใส่สบายแต่จะมีการหนาหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเทคนิคการทำเหมือนกับ ทำรีเทนเนอร์เลย แต่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ตัวแผ่นที่มีความหนานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว night guard แบบบาง นะครับ แต่แข็งนี่เป็นอย่างที่สองนะ อันนี้คืออย่างนุ่ม อันนี้คืออย่างแข็งนะครับ แต่ว่าจะมีความ ใส่สบายอ่ะเพราะมันตัดมันบางมากเลยเห็นไหมเวลาเราใส่ในปากเนี่ย อันนี้จะใส่แล้วรู้สึกโดนเหงือกนิดนึง ใส่แล้วคับๆแต่เนี้ยจะมีความบางมากนะครับ เหมาะกับคนไข้ที่ฟันครบๆนะครับ แล้วก็ลองกัดดู อันนี้จะใส่สบายกว่านิดนึงนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้น ก็จะอยู่ในราคาไล่ๆกันแหละนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่กว่านั้นมีขึ้นไปอีกนะครับ สองตัวนี้นะครับ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นแบบแข็ง แข็งเลย นี่แข็งเลย ตัวนี้ก็แข็ง แต่ด้านในเนี่ยจะมีความนุ่ม เอามือจับดูตรงนี้จะเป็นยางนิดๆ เวลาสวมไปอ่ะมันจะสบาย ทั้งนุ่มข้างในแข็งข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็แข็งข้างนอกเหมือนกัน แล้วก็นุ่มข้างในเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือตัวนี้ จะมีการยกความสูงของฟันคนไข้ด้วย เวลาใส่ไปเนี่ย ปากเราจะอ้าๆหน่อย ซึ่ง เหมาะกับคนไข้ในบางประเภท อันนี้ต้องให้คุณหมอพิจารณานะ แต่อันนี้นะครับเห็นบางๆสีๆเนี่ยสามารถสั่งได้นะ จริงๆมันใสมาแล้วก็ช่างก็จะมีเทคนิคในการ coloring คือ stain แต่จะได้ไม่กี่สี ตัวนี้เนี่ยวัสดุ ข้างในนุ่มเหมือนกัน แต่ข้างนอกเนี่ยแข็งเหมือนกัน แต่อันนี้มีความหนามากกว่า อันนี้มีความบางกว่า อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบความนุ่ม แต่ชอบความบาง เพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็จะมีความใส่สบายขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าวิธีการของการรักษาหรือการป้องกันการใส่ night guard เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แบบนุ่มแล้วแบบใหญ่ขนาดนี้ทุกเคสนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยพวกนี้เนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันแพงขึ้นนะครับ แต่มันก็แลกมากับความสบายที่คนไข้สวมใส่ได้ทุกวัน เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่หมอนะครับ คือ เครื่องไม้เครื่องมือหรือการทำฟันที่แพงแพงก็คือว่า ทำแต่ไม่ได้ใช้ทำแล้วไม่มีผล อันนั้นคือถือว่าไม่คุ้มค่าถูกไหมครับ อันนี้มันอาจจะแพงขึ้นแต่เราใส่สบายกว่าเพราะมันบางกว่าเห็นไหมครับ หรือจะรุ่นที่แพงขึ้นไปอีก นิดนึงไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าตัวนี้ข้างในนุ่มด้วย แต่ข้างนอกก็แข็งด้วย เห็นไหมครับว่ามันบางพอๆกันเลย แต่ข้างในเนี่ยนุ่มกว่าใส่สบายกว่านะครับ เพราะฉะนั้น night guard สมัยนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลย เพราะว่าวัสดุมันมีการพัฒนามากขึ้น นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณหมอฟันทุกคนกลัวคือการนอนกัดฟันเนี่ยก็จะสามารถป้องกันได้ เพราะว่า 80% ของคนไข้ที่มาหาพี่หมอโชคเนี่ยในการรักษารากเทียมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคนวัยรุ่นนะครับไม่นับคนสูงอายุเนาะรุ่น baby boomer หรือรุ่นคุณแม่เราเนี่ยที่มีการฟันหลุดไปจากโรคเหงือกโรครำมะนาดใช่ไหมครับหรือฟันผุเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาเพราะฟันแตกฟันร้าวรักษารากแล้วฟันแตกฟันร้าวนอนกัดฟันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้องมาทำรากเทียมได้ เพราะฉะนั้นการป้องกันจึงสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะย้ำก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยทำแล้วคุ้มค่าเพราะว่าอย่างเงี้ยไม่กี่พันแต่มัน save ฟันเราได้แล้วแถมยังทำให้ไม่ต้องมานั่งทำรากเทียมถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ทำเถอะถ้าเรารู้ว่านอนกัดฟันทำแล้วใส่เพื่อเป็นการป้องกันเหมือนเราให้ลูกเรานั่งรถแล้วก็นั่งคาร์ซีทของเด็กใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าวันไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยลูกเราก็จะแบบปลอดภัยนะครับแล้วถ้าใครยังไม่รู้นี่เทคโนโลยีแบบนี้สามารถ ทำได้อันนี้เป็นฟิล์มบางๆใส่เพื่อดูว่าเรานอนกัดฟันจริงไหมเพราะบางทีละ คู่นอนของเรานะครับสามีภรรยาลูกสาวลูกชายคนเพื่อนเราเนี่ยบอกไม่ได้ว่าเรานอนกัดฟันไหมแต่ตัวนี้ใส่ปุ๊บนะครับ2 สัปดาห์จนรู้เลยว่าถ้ามันขาดเมื่อไหร่ก็คือนอนกัดฟันแน่นอนนะครับก็อยากจะฝากไว้การ ทำฟันที่ดีสุดก็คือการไม่ทำหรือการป้องกันนะครับแล้วสิ่งที่เจอบ่อยๆก็คือนอนกัดฟันนี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งของการทำลายล้างฟันเวลาฟันมันพังจากการนอนกัดฟันเนี่ยมันพังทั้งแถบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการบูรณะฟันทั้งปากทั้งแถบเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันเป็นหลายแสนเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้จึงถือว่าคุ้มค่าการป้องกันดีกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้คือ night guard แบบนิ่มนะครับแต่มันจะมีความหนานิดนึงแล้วก็ต้องคลุมไปถึงเหงือกเพราะว่า มันมีการขยับตัวถ้าเราทำบางๆมากเนี่ยมันจะหลุดง่ายเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องคลุมไปถึงเหงือกเพราะฉะนั้นก็จะใส่แล้วอาจจะรำคาญตรงเหงือกนิดนึงนะครับเมื่อเจอรุ่นใหม่ที่เป็นแบบแข็งนะครับตัวนี้จะทำได้ค่อนข้างคลุมแบบนิดเดียวจะเห็นว่ามันมีความบางตรงนี้ใช่ไหมครับใส่ไปแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกไม่มีอะไรไปคลุมตรงเหงือกก็จะสบายกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นถัดมาก็คือแข็งเหมือนกันแต่จะยกความหนาขึ้นมาด้วยข้างในนุ่มๆตรงนี้จึงต้องการแรงยึดที่มากกว่ารุ่นนี้ก็จะมีการคุมที่มากกว่านะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันคลุมฟันมากกว่านะ แต่ว่ามันก็จะแลกมากับพื้นตรงนี้ที่มันมีความหนาเพื่อยกความสูงของขากรรไกรเราซึ่งอันนี้จะเหมาะกับในบางเคสอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอนะครับอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้แข็งนอกเหมือนกับตัวนี้เลยแข็งนอกแล้วก็แต่ตัวนี้พิเศษคือข้างในมันนุ่มด้วยซึ่งเวลาใส่ก็น่าจะสบายกว่านะครับแล้วก็สามารถทำสีได้ด้วยบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับก็แล้วแต่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไว้เยอะเดี๋ยวจะไปตอบนะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ